สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเสน่ห์ไทยเดนมาร์ก Thai Charms Denmark วันนี้ก็พามารดน้ำก่อนนะคะ แล้วเราก็จะปลูกบลูเบอร์รี่ล็อตที่2ค่ะ หนาวๆอย่างนี้ก็ต้องรดนะคะ ถ้าบลูเบอร์รี่ขาดน้ำเขาก็จะไม่ออกผลค่ะ แต่ว่าต้นของเขาก็จะทนรอดอยู่นะคะ จากที่อ่านความรู้มานะคะ ไปเลยจ้า ทำสวนกันค่ะ
สั่งมาเพิ่มจ้ะ <laughs> เขาเพิ่งมาส่งนะคะ 30 ต้น รถเพิ่งไปปู๊ด <laughs> 30 ต้นค่ะ ก็มีต้นใหญ่นี้ 4 ต้น ต้นใหญ่นี้ก็เป็นสายพันธุ์เล็กค่ะนะคะ เล็กค่ะ 4 ต้นนะนี่ต้องรีบปลูกแล้วจ้าทุกคน แล้วก็อันนี้คือที่ซื้อมาเมื่อวันอาทิตย์ วันเสาร์อาทิตย์ 3 ต้น ไป แล้ว 30 ต้นนี้ตรงนี้มีอยู่แค่ 6 นะคะ อยู่ข้างใน ยกไปข้างในละ เดี๋ยวเรามาขนไปค่ะ รีบปลูก นี่จ้า <laughs> มา เดี๋ยวเราไปขุดหลุมกันนะคะทุกคน 30 ต้น ก่อนที่หิมะจะตกค่ะ อันนี้สั่งมาจากอีกบริษัทหนึ่งนะคะ อีกร้านหนึ่ง พอดี ร้านที่สั่งมาก่อนหน้านู้นนั่นคือเขาของหมด อันนี้มา 30 ต้นก็ทั้งหมด 50 ต้นนะคะ ตอนนี้เดิมที่แพลนของเราปลูกบลูเบอร์รี่ 100 ต้นเนาะ ก็กลายเป็นว่าเรามีมากกว่า 100 ต้นแล้วนะคะ <laughs> จะ 150 ต้นได้แล้วมั้งเนี่ยค่ะ ปีหน้าเราก็จะเก็บบลูเบอร์รี่กันสนั่นเลยจ้า ตอนนี้คุณแม่น้องข้าวก็ขุดหลุมเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน รอบๆจากที่เราปลูกไปเมื่อวานก่อน ทั้งหมด 30 หลุมนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ด้านนู้นอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ คุณฝรั่งขนมาให้นะ คุณฝรั่งกลับบ้านเร็วค่ะ อันนี้อีกบริษัทหนึ่ง รู้สึกว่าต้นจะดู อันนี้ของบริษัทหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็อันนี้ของบริษัทหนึ่งค่ะ พันโทรามากับพลันสกโทนะคะ พลันสกโทกับพันโทรามา แต่ว่าดูเหมือนว่า บริษัทที่เขาทำอ่ะที่เขาขายเนี่ย ลุงแพลนเตอร์ เขาเป็นบริษัทเดียวกันอ่ะ Jeg tror næste gang vi køber Lungplanter det var
Skal nok ikke købe flere.
Nej, hvis vi gerne bestille det, vi køber Lungplanter, fordi nu vi køber Pantorama, det er ligesom den anden lavendel.
Mm.
De tager nogle, måske det koster kun 15 kroner i stedet for 25 eller 35. Nu det er 35 jo.
Okay, hvad koster det der?
Hæ?
Hvad er der 35?
Alle sammen 35 kroner
Mm.
fra sidst. Det er også 35 kroner. Men hvis man køber direkte fra dem, der laver, så er det måske det billigere.
Ja.
Det er normalt det billigere. Det er ikke måske. ปกติมันก็จะถูกกว่าอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราซื้อจากคนที่ผลิตอะเนาะ รอบหน้าเราซื้อจากคนที่ผลิตนะคะ มันก็ยังไม่เต็มนะคะ ตรงนี้ อ๋อส่วนแนนซื้ออยู่ <laughs> Der er nogen fra YouTube member, de sagde medlemmer, eller min FC, eller min hvad nu er veninde, og de sagde, du kører til Norge, så vi kan give dig hele lastbil <laughs> gratis
Ja.
fra skole. Ham, der afleverer det, han også sagde, at hvorfor plukker du ikke fra Sverige? <laughs> คือที่นอร์เวย์ฟินแลนด์สวีเดนมีเยอะนะคะ ก็อาจจะแบบไปเอาจากป่ามาปลูกได้เนาะแต่ว่าที่นี่คุณแม่คะไม่รู้มันมีตรงไหนนะ แล้วก็ประเทศเดนมาร์กเป็นประเทศเล็ก ๆ เรามาก็อาจจะผิดกฎหมายค่ะ นี่ก็ไม่ได้ศึกษาไม่ทราบค่ะ นี่เราก็เลยปลอดภัยไว้ก่อนนะซื้อมาปลูกเลยจ้า มาปลูกกันค่ะ พักเหนื่อยนะคะ ปลูกไปแล้ว10ต้นนู่น ก็เหลือแต่เอาดินเปรี้ยวนะคะ วางข้างบนนะคะ แล้วก็รดน้ำนี่ค่ะ รู้สึกว่าร้านนี้เขาจะต้นเล็กหน่อยเนาะ นี่ แล้วเขาก็จะทำอย่างนี้ แล้วก็ เอาวางไป ไม่รู้ว่าเขาเพาะจาก เมล็ดหรือเปล่าเนาะ ดูแตกใบสวยเลย นี่คือใบใหม่ของบลูเบอร์รี่ที่เพิ่งออกปีนี้เนาะ หลังซัมเมอร์มานะคะ แต่ว่าเขียวๆนี่ก็คือออกช่วงฤดูใบไม้ผลิ นี่คือดินเปรี้ยวนะคะ ที่เขาผสม มูลสัตว์ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นส่วนผสมที่มีค่าความเป็นกรดเป็นด่างสูง เราก็จะผสมดินลงไปแบบนี้ เพราะว่า ค่าความเป็นกรดเป็นด่างควรจะอยู่ที่ 4.5 ถึง 5 นะคะ แต่ว่า ดินเปรี้ยวที่เราซื้อมานี่ 3 ค่ะ นี่ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาเพิ่งจะ ตรงเนี้ยมันดินเปรี้ยวมันเป็นแบบดินใต้ต้นสนนะคะ แล้วก็มีมอสมีตะไคร่แบบนี้ นี่ วิธีปลูกบลูเบอร์รี่ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมนะคะ Thank you for watching for all of you guys. Har alle sammen giver æg i den stribe, du er. Du vandrer. <laughs> มาเที่ยวไกลนะเราอะ โอ้โห วันนี้เราก็ได้ไข่ไปแล้ว8ฟองค่ะ ก็ อีก3ฟอง ไข่สีเขียวกับไข่ช็อกโกแลต ดูซิว่าจะมาตอนไหนค่ะ อาจจะมาตอนค่ำๆเหมือนอย่างที่เคยมาค่ะ นี่ เราก็เหลืออีก2ต้นค่ะ ใส่ดินลงไปตรงนั้น เดี๋ยวไปเอาดินมาเพิ่มตรงนี้ค่ะ อีก2ต้น ก็ใช้ดินไปแล้ว3ถุงนะคะ 3ถุงนั่นน่ะ ถุงหนึ่งก็100กว่าโคนนะคะทุกคน ซื้อแบบยกแพลเลตนะคะ ถ้าซื้อแบบเดี่ยวๆนี่คือ200อ่ะ ถุงหนึ่งอ่ะ ก็การศึกษาคือการลงทุน ทุกอย่างก็ต้องลงทุนเนาะ มันไม่ได้มีอะไรได้มาฟรีๆค่ะทุกคน ลงทุนลงแรงค่ะ อ่ะ ปลูกต่อจ้า เราก็ปลูกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาช่วยปลูกค่ะ ทั้งหมดตรงนี้ 75 ต้นค่ะ เป็นบลูเบอร์รี่ป่าทั้งหมดเลยค่ะ บลูเบอร์รี่ป่าที่ หลายๆคนเก็บที่ประเทศสวีเดน นอร์เวย์ ฟินแลนด์ หรือว่า แถบประเทศยุโรปนะคะ รวมทั้ง นู่นนะคะ เยอรมันแล้วก็เดนมาร์กนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ รากของบลูเบอร์รี่ กับรากสน บริเวณนี้นะคะ ใบสนที่หล่นลงมาก็ก่อให้เกิดดินเปรี้ยวและก่อให้เกิดเชื้อราที่เรียกว่ามูคุสา เป็น เชื้อราที่ก่อให้เกิดเห็ดมันปูเหลืองมันปูดำนั่นเองค่ะ แล้วก็เห็ดชนิดต่างๆนะคะอันนี้แม่น้องข้าวก็เอามาปลูกใต้ต้นสนที่อยู่ตรงนี้ก็มีสารพัดสนนะคะ ไม่รู้ว่าสนอะไรเป็นสนอะไร แต่ว่าโอเคสนก็คือมีความเปรี้ยวเนาะ เราก็มาลุ้นกันว่า เห็ดต่างๆจะเกิดเมื่อไหร่ค่ะ ตอนนี้เราปลูกตรงนี้ทั้งหมด 75 ต้นแล้วนะคะ ก็ คิดว่าคงจะต้อง อีก 200-300 ต้นเนาะถึงจะได้เต็มป่าเนี่ยค่ะ 200-300 ต้น ก็อาจจะแบบปีนี้ มันหมดฤดูการปลูกแล้วค่ะ แล้วก็เป็นปีหน้า แล้วก็รออีก 3 ปี เราก็สามารถขยายกิ่งได้นะคะ ขยายกิ่งจาก ที่ปลูกไปเนาะ แล้วก็อาจจะไม่ต้องซื้อแล้วค่ะ อาจจะขยายไปทั้งหมดนู่น ไม่รู้ว่าทั้งหมดนู่นที่เหลือพื้นที่น่ะ มันอีกกี่ปีนะคะ ถึงจะเต็มพื้นที่อะค่ะ เราก็ค่อยๆทำไป เนี่ยค่ะ 75 ต้นนี้มีพื้นที่อยู่แค่นี้เองที่ปลูกนะ ไม่กว้างเลยนะคะ ไม่ใหญ่เลย ก็ประมาณ เดี๋ยวนะคะ 1 2 3 4 เมตร 4 ตรงนี้ประมาณ 5 เมตร 6 เมตร ประมาณ 6 เมตร 6 เมตร แล้วก็ยาวลงไปตรงนู้นอีก 5 เมตรค่ะ 6 5 30 30 ตารางวาเท่านั้นเองตรงเนี้ยค่ะ มีแค่เนี้ย 75 ต้น จะรอดทั้งหมดทุกต้นหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ เราก็มาลุ้นกันค่ะ ลุ้นกันปีหน้า เดี๋ยวเราก็ตอนนี้ ดินที่กลบไว้ข้างบนเนี่ยก็คือเป็นดินเปรี้ยวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวก็จะขนฟรีซซึ่งเป็น เขาเรียกว่า สนป่นน่ะ เปลือกสนไม้สนป่นนะคะ ก็จะขนมากลบไว้ข้างบนเนี่ยค่ะ กัน ความชื้นระเหยนะคะ เพื่อเก็บความชื้นให้กับ ต้นบลูเบอร์รี่ค่ะ ตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าพื้นที่มันจะมีสีเข้มกับสีน้ำตาลอ่อน สีน้ำตาลอ่อนยังไม่ได้รดน้ำนะคะ เพิ่งปลูกเสร็จก็ถ่ายคลิป เดี๋ยวเราก็มารดน้ำไปพร้อมๆกัน ก็น้ำก็เปิดมาตรงนี้เรียบร้อย น้ำก็จะ อุณหภูมิ 10 องศา น้ำก็อุณหภูมิน่าจะ 7 องศาค่ะนี่ คุณแม่น้องข้าวยัง ไม่ได้มีสายน้ำหยดนะคะ แล้วก็สายน้ำหยดนี่มันจะมีความเสี่ยงในช่วงหน้าหนาวนะคะ สายยางนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราเอาวางไว้ข้างนอกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าพอเป็นช่วงวันคืนที่อุณหภูมิต่ำศูนย์นะ เป็นน้ำแข็งปั๊บเนี่ยค่ะ สายยางนี้ก็จะแตกค่ะ เป็นปฏิกิริยานะคะ คือความร้อนความเย็น เวลาที่เหมือนกับเราเอาน้ำใส่ถุงพลาสติกนะคะ ถุงแซวพลาสติก แล้วก็เอาไปใส่ช่องฟรีซเนาะ มันก็จะเป็นน้ำแข็งเนาะ น้ำแข็งที่เป็นถุงๆอ่ะ ใครที่ตอนเด็กๆเคยแบบยังบ้านยังไม่มีตู้เย็นไปซื้อน้ำแข็งถุง2บาทอะไรอย่างเงี้ย แล้วมาใส่กระติกแช่น้ำอ่ะ แช่น้ำกิน กินน้ำเย็นๆอ่ะ เราก็จะสังเกตเห็นว่าถุงน้ำแข็งเนี่ยมันก็จะปูดๆนูนๆใช่ไหมคะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้า สายยางเนี่ย เราเอาทิ้งไว้ข้างนอกในคืนที่อุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์เนี่ยค่ะ น้ำในสายยางนี่ก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วสายยางนี่ก็จะปูดออกก็คือแตกนะคะ แล้วพอเช้ามาอากาศอุ่นขึ้น เราก็จะเห็น รอยที่มันแตกอยู่แล้วน่ะ มันก็ใช้ไม่ได้นะคะ มันก็จะเสียค่ะ ซึ่งมันก็จะมีสายยางที่ว่า ทนสภาพอากาศ ทนฟรอสต์ ทน น้ำแข็งนะ ซึ่งมันก็มีราคาแพงเนาะ ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ทำกันหรอก เพราะต้นทุนสูง อันนี้เราก็ปลูกเป็น amateur ค่ะ คือสมัครเล่นเนาะ เรายังแบบ เราไม่ได้มีงบทุนหรูๆหราๆอะไรนะ <laughs> แล้วก็คุณฝรั่งบอกว่าเราทำสวนนี่เป็น hobby นะคะทุกคน <laughs> ฝรั่งบอกอย่างนั้นนะคะ แม่น้องข้าวก็อะไรที่พอมันจะแบบอนาคตจะเป็นสร้างรายได้ได้เราก็ทำนะคะ คุณฝรั่งบอกว่าเป็น hobby ถ้าทำเป็นรายได้ปั๊บมันจะเรื่องเยอะกิจเยอะ ฝรั่งบางคนบางท่านเขาก็กลัวกิจเยอะเรื่องเยอะนะ เขาก็แบบอยากจะแบบมี freedom หรือ ไปทำนู่นทำนี่ได้ อย่างการเลี้ยงไก่เนี่ย โอ้โห เขาไม่ได้ happy อะไรมากมายนะ กินไข่โอเคเขา happy ค่ะ แต่การเลี้ยงไก่ที่เขาไม่ happy นี่ก็คือเขาแพ้นะคะ แพ้ขน แล้วก็ไม่มีอิสระในการที่จะเดินทางไปโน่นนี่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เรามีสัตว์เลี้ยงอะค่ะเราก็ต้องอยู่ดูแลเพราะที่นี่เราจะแบบฝากไหว้วานคนมาดูเนี่ยมันก็จะยุ่งยากทุกคนก็ต่างก็อยากจะ หยุดพักเวลาที่เป็นวันหยุดนะคะเขาก็อยากไปเที่ยวเดินทางไปหาประสบการณ์อะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยุ่งยากพอสมควรสำหรับวิถีชีวิต ที่นี่ถ้าใครจะมีสัตว์นะคะคนที่แบบว่า มีฟาร์มใหญ่ๆเนาะเขาก็จะมีผู้ช่วยมีคนงานรับจ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบ โอเคเจ้าของก็อาจจะไปพักร้อนได้อะไรได้สลับกันอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็จะเป็นอย่างงั้นแต่นี้ พอเป็น hobby ปั๊บก็เอาเป็นว่าสนุกๆพักผ่อนแล้วก็ผ่อนคลาย ได้ อะไรอะ ได้ความสุขเพลิดเพลินกับการอยู่กับธรรมชาติเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ก็เล่าสู่กันฟังแล้วก็ฉายให้ชมนะคะวิถีชีวิต ของ หนึ่งในคนไทยในต่างแดนค่ะเพราะว่าแต่ละคนแต่ละบ้านก็วิถีชีวิตแตกต่างกันไปค่ะตามแต่ สิ่งแวดล้อมงบประมาณ การศึกษา พื้นที่ที่อยู่อาศัย แล้วอะไรอีกล่ะที่เป็นปัจจัยเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ชีวิตผู้คนแตกต่างกันไปนะคะว่าอยู่ภาคเหนือภาคใต้ ยุโรปเหนือยุโรปใต้ อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้วิถีชีวิตของเราแตกต่างกันไปนะคะวิถีชีวิต คือชีวิตที่เราดำรงอยู่รวมทั้งชีวิตประจำวันนะคะมันขึ้นอยู่กับปัจจัย อย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะคือพื้นที่ที่อยู่อาศัยอุณหภูมิเพศวัยสถานะทางเศรษฐกิจความรู้การศึกษาแล้วก็สมรรถภาพทางสุขภาพนะคะสุขภาพจิตใจสิ่งเหล่านี้ถือเป็น ปัจจัย ที่มีส่วน ทำให้วิถีชีวิตของแต่ละคนแตกต่างกันนะคะว่ามีความสุขความทุกข์หรือ มี ความพร้อมความไม่พร้อมอะไรต่างๆเนี่ยค่ะตรงนี้เป็นปัจจัยเนาะ ก็ถ้ารู้ว่าอะไรเป็นปัจจัยแล้วและเราอยากจะแก้ไขปัจจัยต่างๆนะคะหรือเราอยากจะค้นหาหรือปรับเปลี่ยนปัจจัยสิ่งที่เราขาดอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถ list รายการออกมาเนาะเป็นข้อๆเลยค่ะอย่างที่คุณแม่น้องข้าวบอกไปว่ามีอะไรบ้างนะคะเช่นการศึกษาอ๋อตอนนี้เรายังเรียนไม่จบปริญญาตรีเรายังมีการศึกษาไม่มากพอจบปริญญาตรีแล้วก็แค่สาขาเดียวเนาะ พระพุทธองค์พระพุทธเจ้าศาสนาพุทธเนี่ยทรงตรัสรู้84,000 พระธรรมขันธ์ก็หมายความว่าความรู้บนโลกใบนี้นะคะมันมีเยอะมากมายขนาดนั้นนะคะเราแค่จบปริญญาตรีสาขาเดียวเท่านั้นเองเนี่ยเราก็ต้องขวนขวายหาความรู้คือไม่หยุดที่จะเรียนรู้ค่ะเรียนรู้แล้วก็ทดลองแล้วก็ลองทำแล้วก็ ทำแล้วก็ตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลักการวิทยาศาสตร์เนาะ ที่เป็นคนช่างสังเกต เป็นคนขยันหมั่นเพียรเรียนฝึกปรือเพื่อที่จะให้เกิดความชำนิชำนาญอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วต่อไปคืออะไรอ่ะ อุณหภูมิใช่ไหมคะ อุณหภูมิอยู่ที่ไหนล่ะ อยู่เมืองไทยอุณหภูมิ มี3ฤดู ปัจจุบันก็อาจจะไม่3แล้วเนาะ ปัจจุบันก็คือร้อนมากกว่านะ หนาวแทบจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเอาเราไม่ชอบแบบนี้ เราไม่ชอบร้อนมาก เราไม่ชอบฝนตก เราไม่ชอบปรับเปลี่ยนก็ปรับเปลี่ยนก็โอเค ก็ขวนขวาย เราจะทำยังไงที่เราจะปรับเปลี่ยน เราจะได้มาอยู่ในประเทศเขตหิมะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่ก็เป็นปัจจัยของการดำรงชีวิต เล่าสู่กันฟังเนาะ ฟังเพลินๆ ช่วยรดน้ำเสียงดังเสียงธรรมชาติไปด้วยนะคะ ได้ยินชัดไม่ชัดก็ขอโทษขออภัย ตอนนี้ก็คือจะ4โมงแล้วค่ะ คุณพ่อก็ไปรับคุณลูกจะกลับมาแล้วค่ะ คุณลูกนี่จะแฮปปี้มากถ้าคุณพ่อไปรับนะคะ คุณพ่อจะตามใจ คือคุณลูกก็แบบอยากจะกินไอติมอะไรเงี้ยวันศุกร์นะคะ วันศุกร์เราก็จะอรุ่มอร่วย กินไอติมกินของหวาน ถ้ามนุษย์แม่ไปด้วยนี่มนุษย์แม่คือไม่ได้ไอ้นั่นไอ้นี่ก็ไม่ได้อะไรเนี่ยค่ะ มนุษย์แม่จะค่อนข้างจะ เข้มนะคะ เกี่ยวกับ การอยู่การกิน ของลูก <laughs> ประมาณนี้ค่ะ เราก็นี่เราวันนี้เราก็ปล่อยๆสบายๆเพราะว่ามนุษย์แม่ รดน้ำทำสวนปลูกเนี่ยบลูเบอร์รี่นะ ลูกก็จะแฮปปี้เลย <laughs> โอเค ขอบคุณนะคะทุกคนที่รับฟังมาถึงตรงนี้ขอบคุณค่ะ พี่ๆน้องๆที่ติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่น้องข้าวนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย อยู่ดีมีความสุขค่ะ